ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
แซบดาราวันนี้ขอเสนอตอน 6 ดาราหัวใจแข็งแกร่งแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จันโอชาต้องหลบหนี
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แซบดาราด้วยนะคะ คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากหนุ่มเพชรการุณพลหนุ่มเขตบางกอกน้อยนักแสดงผู้โลดแล่นในวงการบันเทิงวัย 44 ปีมีผลงานมามากมายให้เป็นประจักษ์ในสายตาผู้ชมมามากแล้วแต่ถ้าจะให้บอกว่าติดอันดับได้ไงคงต้องบอกว่านักแสดงผู้นี้มีความคิดเห็นทางการเมืองที่น่าสนใจเป็นอย่างมากส่งผลให้ชาวทวิตเตอร์ส่งกำลังใจไปให้
เลิศค่ะ
หลามแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วแบบนี้จะไม่ให้รักได้ไงโอเคโปเปไหม คนที่ 5 มาริยาเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนดีกรีไม่ธรรมดาผู้ครองตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2560 แถมยังได้รับการการันตีเข้ารอบ 5 คนท้ายนางงามจักรวาล
เลิศค่ะ
2017 เซ็กซี่ขนาดนี้น่าค้นหายิ่งกว่า Google ซะอีกถึงอย่างนั้นมาริยาเองยังสนใจเรื่องการเมืองอีกซะด้วยขนาดตัวพ่อติ๊กแตกสลิ่มขั้นเทพยังตามมาแขวะ นางยังไม่สะทกสะท้านซะเลยแล้วแบบนี้จะให้รออะไรกันล่ะครับคุณหนูหยิบส้นสูงทำตามเป้าหมายอย่างมาริยาสิคะ อันดับที่ 4 โฟกัสจิรกุลเป็นนักแสดงหญิงที่มีชื่อเสียงจากแฟนฉันเมื่อปี 2546 โดยรับบทเป็นน้อยหน่านางเอกของเรื่องนี้ผมยังไม่ต้องบรรยายสรรพคุณฟังท่านคงได้เห็นด้วยลูกตาตัวเองแล้วว่าน่ากินขนาดไหนแต่นั่นก็ไม่สามารถลบล้างความเป็นประชาธิปไตยของเธอได้แม้แต่เจ้าพ่อแรปยังโหนได้ขนาดไหนก็ลองดูตามข่าวก็แล้วกันค่ะ โหนค่ะ โหนค่ะ คนที่ 3 ต้อมยุทธเลิศประเสริฐไวราคะที่ได้รับการการันตีอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นผู้กำกับ ที่ดุเด็ดเผ็ดมันอยู่ตลอดไม่ว่าจะกำกับเรื่องอะไรก็ดังพลุแตกบอกได้คำเดียวโอ้แม่เจ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากถึงแม้สถานะผู้กำกับยังค้ำคออยู่แต่สปิริตหัวใจในประชาธิปไตยไม่เป็นสองรองใครพูดหรือเขียนก็ตรงใจบรรดาหนุ่มๆสาวคนรุ่นใหม่อยู่ตลอด คนที่ 2 เอมมี่เดอะบอททอนบูนเป็นนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์และแฟชั่นไอดอลสมาชิกวงดนตรี ที่มีผลงานเพลง 2553 ถึง 2556 เป็นนักร้องที่มีเสียงคุณภาพไพเราะเสนาะหู
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Every day and night. Oh, my darling, oh, my darling
เอมี่มีความรักในประชาธิปไตยไม่แบ่งแยกยากดีมีจน คนคนนี้เป็นพี่ใหญ่จัดหนักจัดเต็มอยู่ตลอดเวลา ในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แถมยังโดนจับติดคุกมาแล้ว ถ้าไม่ผิดอยู่ใต้รัฐธรรมนูญกลัวซะที่ไหนล่ะ สู้มัน
บอกว่านี่มันคือเสียงของประชาชน มันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
คนสุดท้ายและท้ายสุด แม่ยกสายเจริญปุระนักแสดงมากประสบการณ์สถานทุกหัวระแหงแซงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ซึ่งตอนนี้อายุอานามจะข้ามเข้าเลข 4ก็ตาม แต่เนื้อนมไข่ยังเพิ่มเติมมีลดน้อยถอยลงจากอายุไม่ได้ ซึ่งสาวสวยเซ็กซี่ผู้นี้เป็นผู้กุมหัวใจของวัยรุ่นสมัยใหม่ จนเป็นซุปตาร์ดีว่ากันเลยก็ว่าได้ และด้วยการที่ยืนหยัดในประชาธิปไตย
And that's the face you choose.
นั้น บอกได้เลยว่านางไม่มีคำว่าตกต่ำเป็นแน่นอน ไม่เชื่อก็ลองดูได้
สื่อทั้งประเทศ